สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเล่นน้ำกันที่จังหวัดกาญจนบุรี ไปโดดน้ำล่องแพชมวิวและพักผ่อนหย่อนตูด
เฮ้ย
หย่อนใจกันบนแพริมแม่น้ำแควน้อยกับที่นี่โก๋เมืองกาญจน์เย
เย้
ตอนนี้เราอยู่กันที่ถ้ำกระแซ เย
เย้
้
ล่ะที่ก็เป็นทางผ่านที่เราจะ เป็นทางผ่านสู่รีสอร์ทโก๋เมืองกาญจน์ของเรา
ใช่
ใช่
เราก็เลยแวะไหว้พระเดินเที่ยวดูก่อน
แวะที่
เอาแวะไหว้พระที่ถ้ำกระแซไง
ไม่รู้ว่ามีพระหรือเปล่าแต่รู้ว่ามีถ้ำกระแซแล้วก็มีตรงนี้ก็จะมีเหมือนก็เป็นจุดท่องเที่ยวอีกหนึ่งจุดของเขาก็คือเป็นเหมือนไฮไลท์ก็คือทาง
รถไฟ
รถไฟ
สายมรณะ
ที่ สายมรณะ
ใช่
ล่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราเดินไปดูพาไปดูสถานที่ก่อนละกันว่ามันเป็นยังไงเพราะพี่ก็ไม่รู้ข้อมูล
ใช่
<laughs> ให้หนูเป็นคนเล่าเออ
มันเป็นถ้ำ ใช่ไหม
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราเดินไปดูแล้วเดี๋ยวค่อยเล่าให้พี่ฟังละกัน
อ่า โอเค
ไปงั้นเดี๋ยว
เธอเห็นไหมว่ามีดอกไม้ธูปเทียน เดินที่ทางรถไฟอ่ะ
อ๋อเขานี่เหรอ อ๋อนี่ไงมีดอกไม้ธูปเทียนบริการในถ้ำ
ถ้ำน่าจะอยู่ข้างในนะ
ก็คือข้างในก็มีถ้ำใช่ปะแล้ว
เขาเรียกว่าถ้ำกระแซ เป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ โลกสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เพราะว่าถ้ำเนี้ยเคยเป็นที่พักของเชลยศึกที่เขามาสร้างทางรถไฟสายมรณะเนี่ย
อ่า อ๋อ
ใช่ แล้วก็คือ ในถ้ำก็มีแบบว่ามีพระให้เรา กราบไหว้มีธูปเทียนบริการฟรี
อืม
แล้วคือออกมาข้างนอกใช่ไหมมันก็จะเป็นมุมเนี่ยวิวแม่น้ำแควอ๋อนี่ไงถ้ำ
อ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไงเราก็ลงนี้ตรงนี้จะใกล้กว่าฝั่งนู้นนะ
ใช่ และตัวถ้ำก็อยู่ติดกับทางรถไฟสายมรณะ ซึ่งมันจะเป็นโค้งแบบ อันตรายอันตรายเนอะเดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูกันนิดนึง
นั่นไงก็น่าเป็นช่วงโค้งนั้น
ใช่ แล้วพอออกมาข้างหน้าถ้ำก็จะเป็นวิวแม่น้ำแควน้อย แต่ว่าเราคนก็จะเดินสวนไปสวนมาเราก็ใช่
เออระวังนะเนี่ยเห็นป่ะเออยืน
เราต้อง
มาเดินตรงนี้ต้องระวังดีๆ
เพราะว่าคนเดินสวนไปสวนมาเราต้องคอยหลบเขานะเราก็ดูด้วยเพราะมันเป็นรางรถไฟเลยนะ
ใช่ อืม
ตกลงไปก็สูงอยู่นะ
อืม
ก็มีน้ำอยู่เนาะลมเย็น
อืมก็คือถ้ำกระแสก็เป็นถ้ำที่เฉลยศึกมาพักว่างั้น
ใช่ เป็นที่พักของเชลยศึกตอนที่เขาสร้าง
อ๋อ
แล้วก็ ถ้าสมมติเราจะเดินทางมาใช่ไหม ก็ได้สองทางก็คือ รถยนต์ส่วนตัวกับ รถไฟ ถ้าเราจะนั่งเราต้องไปนั่งที่สถานีธนบุรี
อ่า
แต่น่าจะเป็นรถไฟชั้นธรรมดานะ แต่มันจะไปสุดสายที่สถานีน้ำตก แต่เราก็ มันก็ผ่านใช่
ลงได้
มันก็ผ่านถ้ำกระแซกับสะพานข้ามแม่น้ำแควเราก็ลงได้
อ่า อ๋อ
แต่รถไฟออกแต่เช้าเลยนะ7 โมง
อืม อะไรงั้นเดี๋ยวเรา ไป สำรวจ บริเวณนี้กันแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปมาให้ดูเยอะๆ
เออ
ไปนี่เดี๋ยว
ไม่รู้ว่าตอนนี้มีรถไฟเปล่า
เราเข้าไปในถ้ำก่อนละกันข้างในนี่คนกำลังเยอะเลย
ป่ะ
โอเคไป
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวห้องพักลูกค้าเดินลงข้างล่างได้เลยนะคะ
ครับ
ห้อง104นะคะ
ค่ะ ถึงห้องพักเราแล้วมาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง อ่ะห้ามเดินสวนกันมา
อ่า
นี่ เปิดเข้ามาก็จะนี่ มี ขนมมีน้ำ มีตู้เย็นอันเล็ก พวกน้ำกับขนมก็เสีย ตามนี้เนาะมีราคาบอก
อ่า
แต่ว่าน้ำเปล่าฟรีมีกระดาษชู่มีแก้ว
แล้วก็มีไม้แขวนเสื้อให้
ใช่มีแขวนเสื้อ
อ่า โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูห้องน้ำนี่ห้องน้ำ
ดูข้างใน อ่ะห้องน้ำก่อนเหรออ่ะนี่ห้องน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ฝักบัว อันใหญ่ด้วย
เป็น rain shower
ใช่แล้วก็มีแชมพูสบู่ อ่างล้างมือ
ไหน ตรงนี้มีอะไรบ้าง
มีกระจก
มี ที่แขวนเสื้อผ้า
เอามีที่แขวนผ้า
แล้วก็มีชักโครก ค่อนข้างสะอาดนะ
ใช่ใช่ใช่สะอาดสะอาด
เออ
นี่หน้าห้องน้ำ
แล้วก็หน้าห้องน้ำก็จะมีกระจกแต่งตัวขนาดใหญ่เลย
ใช่บานใหญ่มากเลย
อ่า
<laughs> ออกมาคือส่องได้
แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่ให้วางไอ้
แขวน
แขวนก็แล้วแต่นะใครจะแขวนอะไรก็เออ
อเนกประสงค์เนาะ ใช่ทีวี
แล้วก็เตียง6 ฟุตแล้วก็พร้อมสวิตช์ไฟไปนี่เขาจะมีปลั๊กไฟหัวเตียงเลยนะทั้งสองฝั่งพร้อมสวิตช์ไฟปิดเปิด
ใช่สองฝั่ง อืม ใช่
ไปเดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอกเอ้ยแล้วก็ข้างในเขาจะมีไอ้นี่ด้วยนะผ้าตัวให้
ผ้า เออแล้วก็มีลิ้นชักมาให้
สองผืน อ่า
แต่ปลั๊กไฟเขาเยอะนะดูสิสาม
ใช่ใช่
ปลั๊ก
อ่ะต่อไปข้างนอก
นี่
โซนข้างนอกก็จะมีที่ให้นอนเล่นนี่ตรงนี้เป็นแบบที่นอน
ใช่ อ๋อ
เอาหมอนเอาอะไรมานอนข้างนอกได้นะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีที่ให้นั่งกิน
ฝั่งนู้น
แล้วก็ชมบรรยากาศริมน้ำใช่
ว่าแดดมันลงพอดีตรงนี้ วันนี้น้ำแรง
น้ำแรงมาก
อุ้ยร้อน
น้ำวันนี้ไหลเชี่ยวมากเลยดูดิ
โอ้น้ำแรงมาก
ดูดิโห แล้ว มันจะล่องแพได้เปล่าไม่รู้นะ ดูเฮ้ยแต่วิวดีนะ
ใช
วิว่ดีอยู่ตรงไอ้นี่พอดีเลยทาง
อืมเวิ้งโค้งน้ำ ให้น้ำแคน้อย
เฮ้ยนี่พี่ไม่เคยมาเลยนะเนี่ย เฮ้ย
หนูเคยมา
แต่แบบ
แต่ไม่ใช่ที่นี่
เดี๋ยวถ่ายให้หน่อย โอ้ย โอ้ยอันนี้ขนาดเราลงไปขาแทบปิวอ่ะ คุณ
ถ้าเธอลงไปเธอไปแน่
เฮ้ย
เธอไปนู่นเลยนะ
เออ
เธอออกเขื่อนศรีนครินทร์เลยนะ
แบบ โห เฮ้ยอย่างนี้น่ากลัวว่ะลงอ่ะ
ว่ายน้ำไม่เป็นก็น่ากลัว
เฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้ไม่กล้าลงว่ะ
มีชูชีพก็น่ากลัว
เนี่ยน้ำมันแบบ
น้ำแรง
ขา ขาเป๋นะ
<laughs>
โอ้ย
แต่ว่า
โหเอาตูดหย่อนได้เลย
แต่ว่าที่
เฮ้ยตรงนี้ดีเห็นป่ะมันมีโซนแล้วเขามีนี่ปิดเป็นส่วนตัวด้วยนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เออ
เป็ดเป็นห้องแต่ละห้องเนาะแต่ว่า
ใช่ใช่ บางที่เขา
ถ้ามองเห็นนะ
แต่บางที่เปิดทะลุหมดเลยไง
เออ
นี่เขาก็มีแบบว่าให้มีความเป็นส่วนตัวนิดหน่อยอะไรเงี้ย
เออ
ไม่รู้ห้องข้างๆเขามีคนเอามีคน
มีคนเขาบอกถ้าหนูดูอยู่ตรงนี้ <laughs> เธอเห็นไหมเรื่องเด็กดู
นี่ไงแต่เราก็เออ
แล้วเขาเปิดประตูมา
แต่เราก็เอาอะไรมานั่งกินตรงนี้ได้
ใช่ เย็นๆเนาะอากาศเย็นๆน่าจะนั่งได้
เนี่ยห้อง ของเราก็ไม่ไกลห้องอาหารเขาห้องอาหารเขาก็อยู่แค่ตรงนั้นนั่นเอง
เอออยู่ตรงโซนกลางตรงนั้น
เออ
อ๋อแต่วิวดี ต้นไม้ก็ประมาณนี้แหละของที่พ่อแควน้อยเหมือนกันเนาะ
วันนี้
เย็น
เราก็จะ ที่นี่เขา มีกิจกรรมก็คือ ไหนแนะนำหน่อย
มีกิจกรรมล่องแพเปียก
ใช่
แต่ว่าต้องเสีย ส่วนต่างเพิ่มอีกคนละ150 บาท
ใช่แล้วก็10 คนออก
ใช่ต้อง10 คนขึ้นไปเขาถึงจะออก
ตอนแรกเราไม่รู้เรานึกว่าเออเขามีไปรวม
รวมไปแล้วเนาะอืม
แต่เราเสียตังค์เพิ่มแต่พอมาเห็นน้ำอย่างนี้แล้วเราก็เออ
เพราะห้องนี้ไม่ร้อนอ่ะทางเรามันยื่นออกมาห้องแรกพอดีนะ
อ๋อเหรอ
<laughs> นี่ไงห้องตรงนี้ไม่ร้อน
เออ
แต่เรามันยื่นเลยออกมามันก็เลยร้อนตรงนี้
เออว่ะ
แต่ก็นั่งชิวๆได้ อย่าหงายไป
เออ เดี๋ยวหงายไป
น้ำแรงดูตรงนี้ก็รู้แล้วเนี่ย น้ำเชี่ยว อย่าเอาไม้ไปงัด
ก็เดี๋ยวเขามีร้านอาหารพอดีเมื่อกี้เรายังไม่กินข้าวเดี๋ยวเรา
ไปสั่งอาหารกิน
เขาบอกให้ไปอาหารไว้ก่อนได้เผื่อตอนเย็นแบบลูกค้าออกันอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะรอนานเดี๋ยวเราจะกิน
ใช่ ครัวเขาปิด2 ทุ่มเนาะ
เดี๋ยววันนี้ครัวปิด2 ทุ่มเรามาวัน
เธอดูในกระจกดิ
ธรรมดา งั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อน
เออไปดู
ไป
ดูในกระจกสิ
โหน้ำเนี่ยโคตรแรง
แรงแรงเล่นไม่ได้หรอกว่ายน้ำไม่เป็นเล่นไม่ได้
มันมีจุดที่เล่นน้ำได้อยู่
นี่ไง
ไหน ไหนจุดเล่นน้ำ
เนี่ยไม่มีสไลเดอร์อยู่ในเห็นปะล่ะ
เนี่ยเหรอ อ๋อ
ก็ที่เขาให้เล่นน้ำที่เขาบอกมีเครื่องเล่นอ่ะ
อ๋อตรงนี้นี่ไงตรงนี้เล่นน้ำได้
ก็ตรงนี้แหละ ใช่
เออตรงนี้น้ำไม่แรงเท่าไหร่
เออตอนหนูไปน้ำอุ้ยมีปลาเธอปลาตอดแน่
เออ
ไหนสั่งอาหารตรงไหน โอ้ย
นี่เดี๋ยวเดินไปดูกัน
มันทำให้เย็นๆเนาะ
หิวข้าวป่ะ
ไม่ค่อย
เหรอ
โอ้ยฝนตกเหมือนฝนเลยอะ
เออเขาราดน้ำ
บนหลังคา
เออ
ไม่เหมือนฝนเลย
มีจองแล้วด้วยเห็นป่ะ
นั่งเปียกๆอะนะเออแสดงว่าเขาจองตอนเย็นแน่เลยเขามานั่งกินตรงเนี้ย
เราจองฝั่งโน้นนะ
ไหน
นี่ไงฝั่งโน้นก็นั่งได้
ได้ได้ นั่งแบบว่า กระเซ็นกระเซ็นหน่อยหนึ่ง นี่เมนูอาหาร
อืม นี่ไงผัดเผ็ดปลาคัง200แล้วก็
ปลาทับทิมก็ปกติ
อืม
250อันนี้มีเมนู ไข่เจียว โก โก โกอะไร
ก็ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นโซนขายอาหารของเขานะเขามีร้านอาหารแล้วก็ อาหารก็ค่อนข้างเยอะนะดูอาหารแบบว่าเป็นอาหารแบบ
อื ม
เออเหมือนที่เรากินในกรุงเทพแหละพวกผัดเผ็ด
ใช่ใช่เป็นร้านอาหารน่ะเออ
พวกต้มยำพวกอะไรพวกเนี้ยโดยทั่วๆไปเราก็คิดว่าเออคนปกติกินได้หมดแล้วก็เขาก็มีหมูกระทะ
อืมใช่ใช่หมูกระทะชุดละ359
หมูกระทะด้วยนะเมื่อกี้เห็นมีป้าย
บาท
เออซึ่งใครที่มาที่เนี่ยเกิดมาถ้าเกิดมาวันเสาร์อาทิตย์หรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดคนเยอะเขาก็แนะนำให้
สั่งอาหารมาก่อน
เขียนใช่เขียนจองไว้เลยแล้วก็เนี่ยเขาก็จะมีให้เราจองโต๊ะได้เลยเพราะที่เรามาก็มีคนจองไปหลายโต๊ะแล้วนะ
อืม
เออเพื่อที่จะนั่งโซนด้านนอกแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากนั่งโซนด้านนอกก็ข้างในก็ได้ เออ แล้วที่นี่ช่วงกลางวันเขาน่าจะเป็นตั้งแต่เช้านะเขาก็น่าจะขายตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึง2 ทุ่มครัวจะปิด2 ทุ่ม
ใช่ใช่ครัวเป็ดสองทุ่ม
อาหารราคาอาหารก็ standard ทั่วไปนะไม่แพงเท่าไหร่
อืม
หลักร้อยนิดๆจนถึง200
ใช่
300
พวกปลาก็จะ 200-300
ใช่ก็จะแพงหน่อย ที่นี่เขามีบาร์เหล้าด้วยนะตรงนั้นมีบาร์เหล้าอยู่
อ๋อแล้วก็มีน้ำมีขนมเนาะเครื่องดื่มก็มีแป๊บส่งเป๊ปซี่สปายอะไรอย่างงี้เผื่อเราไม่ได้ซื้อเข้ามา
อืม ข้างบนมีคาเฟ่นะที่เห็นเมื่อกี้
อ๋อใช่ใช่ข้างบนมีคาเฟ่
อยู่ตรงหน้าล็อบบี้เลย
เออใช่ใช่ตั้งแต่เข้ามา
เออ ส่วนที่จอดรถกับตัวห้องพักอ่ะอยู่ค่อนข้างไกลกันมากเลยนะก็คือถ้าลงรถมาติดต่อให้คนเข็นกระเป๋าอ่ะเดี๋ยวเขา
ห้องพัก ใช่มีพนักงาน
จะเดินมาถามเองเนี่ยแหละ
เออ
เออเขาก็เอารถเข็นมาแล้วเขาก็จะแบบชักลอกลงมาเหมือนเป็นเครื่องสลิงลงมาเลยอะเออเอากระเป๋าเรามาส่งข้างล่างเราต้องไม่ต้องแบกเอง
เออใช่ใช่ มาส่งหน้าห้องเลย
ก็แจ้ง พนักงานอยู่ได้เลย เอาล่ะงั้นเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนดีกว่าแล้วเราเดี๋ยวเข้าที่พัก แล้วมาดูกันว่าตอนเย็นไม่รู้วันนี้เราจะได้ล่องแพป่ะนะดูแล้วคนไม่น่าเยอะ
อืม ใช่ใช่เรามาวันอาทิตย์เนาะ
เออ ใช่แล้วก็เออก็โคตรแรงเลยนะดูแล้วก็คงไม่ได้ล่องแพ
เออใช่น้ำเชี่ยวมาก
โอเคงั้นเดี๋ยวกินข้าวกัน ไป
There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. 'Cause it's easy to be a victim, easy to be a toy. I don't wanna feel my mental broken home. Let me alone. I don't wanna play your games, you got me no night. Don't need my broken heart, don't get in my mind.
เสื้อเรามันตัวเล็กไปปะ
Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet like toxic, toxic. It's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet like toxic, toxic. It's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight,
น้ำลึกไหมครับ
so tight.
อ้าวเชิญ
เอ้ยได้อยู่
เกาะไปดิเกาะไปดิ ต้องลง
There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive.
โทษครับ
'Cause it's easy to be a victim, easy to be a toy. I don't wanna feel my mental broken home. Let me alone. I don't wanna play your games, you got me no night.
เออสิให้เถอะ
Don't need my broken heart, don't get in my mind.
ทำไมเธอไม่โดด แล้วม้วนตัวลงไป
Your love is Toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies. Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies. Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight, so tight.
ผู้ประสบภัย <laughs> เร็วครับช่วยคุณลุงเขาหน่อยครับ คุณลุงเขาไม่ทันลอยไปไหนเลยครับ คุณลุงเขาเหนื่อย <laughs> รีวิวดิอุ้ยลมเย็นรีวิวดิ
โดดลงมาทีเหมือนผู้ประสบภัย เห็นไหม โอเคได้ถึงเวลาอาหารเย็นของเราแล้วนี่เป็นอาหารที่เราสั่งไว้เพราะว่าเขาบอกว่าถ
คนเยอะ
้าเกิดคนเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยให้สั่งไว้ดีกว่าเพราะถ้าเกิดลูกค้ามาประดังกันมันแบบมานั่ง
อืม มันจะช้า
ลงโต๊ะพร้อมกันอาจจะได้กินช้านี่ตอนนี้เราก็มีอาหาร4อย่างที่เราสั่งไว้โอ้โหเป็นเซตเลยนะเหมือนตอนที่เราไปไหนอะไปเสม็ดเป็นเซต 4อย่างนี่มาเมืองกาญอย่างนี้เราก็ต้องกิน
<laughs> เออ
ต้มยำปลาคัง
ใช่
ไม่ใช่ขาหมูนะ
<laughs>
จะช็อตในวันนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ไม่ช็อตหรอก
แล้วอันนี้ ก็เป็นผัดเผ็ดหมูป่าอ๋อเมื่อกี้ลองกินผัดเผ็ดปลาคังละ
อืม อร่อยใช่ไหม
อร่อย เออแต่ไม่รู้หมูป่าจะเป็นไงแต่รสชาติเมื่อกี้รสชาติเขาดีแล้วอันนี้ก็เป็นไข่เจียวหมูสับ
ไข่เจียวหมูสับ
แล้วก็
หมูมะนาว
หมูมะนาว ที่นี่ เขาห้ามนำอาหารมาแล้วก็ห้ามเอาเครื่องดื่มมาแต่เราสามารถ เอาเหล้ามาได้เขาไม่คิดค่าเปิด่แล้วก็มาสั่งโซดาเขา
ใช อืม
ไปเดี๋ยวเรามากินข้าวกัน ตอนแรกวันนี้ลืมบอกไปตอนแรกวันนี้เรากล่าวว่าเดี๋ยวอาจจะไปล่องแพ
อ่า
ไปมาไม่มีใครไปกับเราเราก็เลย
อืมไม่ครบ10 คนเนาะ
ใช่ใช่แล้วก็วันนี้รู้สึกว่าน้ำแรงมากดูแล้วก็ไม่เหมาะกับการลงไปล่องแพแพเปียกหรอก
อืม
โอเคงั้นเดี๋ยวกินกันดีกว่าเพราะวันนี้ บรรยากาศดีริมน้ำน้ำไหลแรง
อืมใช่ใช่บรรยากาศดีแต่ว่าฟ้าร้องครึม
ใช่ไม่รู้ฝนจะตกไหม
ๆแต่ท้องฟ้าก็ไม่มืดนะ
อืม
เขาให้น้ำแข็งเยอะมากเลยนะที่นี่
ใช่
เยอะแบบว่าเยอะ
30 บาท โคตรเยอะ
อ่ะและห้องคือกระติกใหญ่กว่านี้อีกนะ 30 บาทเหมือนกัน ข้าวเป็นรูปดาวด้วยนะ
ข้าวอร่อยนะข้าวนุ่มนะที่กินไปเมื่อกี้
ข้าวหอมใช่ไหม
เออ ข้าวนุ่มเลยแหละเอออร่อย
ขอน้ำปลาพริก
แต่คุณพี่ไม่เปิดให้กับผมนะครับ แล้วผมจะเปิดยังไงนะครับ
พี่ เดี๋ยวเขาก็จะชูมาให้ นี่ไง
อ้าว
พี่คะขอน้ำปลาพริกหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะดีเธอไม่เด๋อ
ใช่
เธอจะเอาอีกแล้ว ไปเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากันเขามีอาหารเช้าให้7 โมงถึง9 โมง ไปป้าป้าป้า
กุญแจมาแล้วใช่ปะ
ไม่มีใครเล่นน้ำเลยใช่ ไม่มีใครเล่นน้ำเลยเหรอ
เธอเดินเบาๆ
เขายังนอนกันอยู่
เดี๋ยวเขาจะพังเรา
โอ้ยปลา โอ้ยน้องเต็มเลยน้องมาตรงนี้อีกแล้วดูสิ
อืม มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ
โอ้ยเต็มเลย เออว่ายทวนน้ำอีกแล้วตรงเนี้ย
มองไม่เห็นเป็นเงาสะท้อน
ดูว่ามีอะไรบ้าง
นี่อะไร
แฮม
แฮม
ไส้กรอก
5 ชิ้น
<laughs> แฮมหมดแล้วอ่ะ
แล้วก็ มีไส้กรอกเดี๋ยวเขาก็เติม
ข้าวผัด
ข้าวผัดเขาใส่
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ชาม
แล้วก็มี
ชากาแฟ
ชากาแฟ ไป ต้ม
แน่เลย
อืม
เราเรียกกินข้าวต้ม
นี่ข้าวผัดก็มี ดูจากเมื่อวานข้าวผัดน่าจะอร่อย
อ่า เขาทำรสชาติอาหารก็ อร่อยอยู่นะ
น่ามีไข่ดาวไหมไข่ดาวไม่มี
เออเมื่อวานน่ะมันมีนะ
เธอถ่ายอีกที
เมื่อวานน่ะมันมีนะ เมื่อวานเราเห็นไข่ต้มหรือมันไม่มีแล้วอะ
หรือว่าต้องถามเขา
ไม่รู้ดิ
เพราะหนูชอบ
นู่นไงไข่เขายืนทอดอยู่นั่นไง
ไหน เอาเหรอ
เพราะว่าอยู่ว่าเห็น
นี่ นี่ ไหน
ไงเขายืนรออยู่นะ
ไหน อ๋อ
ยูทูบเบอร์อุ้ย มีปลาแน่เลยอะ ขอยืนดูปลากันอย่างเลย
เดี๋ยว
อืม น้องไม่โอ้ตรงนี้น้ำแรงกว่าเมื่อคืนเนี่ยพี่ยืนดูน้องไม่อยู่เนาะ ข้าวต้มเครื่องเยอะมากเลยหมูก็เยอะ
อืม ถึงอาหารเขาน้อยนะแต่รสชาติดีนะข้าวต้มอร่อยนะแบบเครื่องแน่นๆไม่มีน้ำเยอะๆเดี๋ยวที่อื่นเนี่ยแบบ
อืม ข้าวต้มข้นๆอ่ะ
ที่อื่นนี่โกยขึ้นมาแบบมีแต่น้ำ ที่นี่แบบเนื้อเน้นๆเลย ใครใครจะมาที่เนี่ย สิ่งที่ต้องรู้ไว้ก็คือที่นี่เขาไม่รวมค่า ล่องแพค่าล่องแพจะแยกถ้าจะล่องแพตอนเย็นอ่ะต้องจัดกรุ๊ปมานะถ้าได้สัก10
อืม
คนหรือว่ารอแจมกรุ๊ปกับกรุ๊ปอื่นให้ได้10 คนถึงจะออกให้แต่ถ้าเกิดใครจะล่องแพชมบรรยากาศตอนเช้าเขาล่องแพฟรี
อืม ใช่
ใช่ ก็ประมาณ9 โมงออกมาให้มีให้ล่องแพกัน แล้วก็ข้อดีที่นี่อย่างที่พี่ชอบก็คืออาหารอร่อย พี่ว่าอาหารเขาอร่อย
อืม
แล้วก็ไอตัวแพพักกับเขาอะไม่มี
ไม่คงเคงอะเนาะใช่
โอะ ไม่โคลงเคงเลยสักนิดเนี่ยเช้าตอนเช้าเนี่ยคือน้ำลดลงอะแต่ไม่รู้สึกเลยว่าแพมันโคลงเคง
อืม น้ำมันไหลทั้งคืนเลยนะ
อืม
ตอนนอนก็คือ เหมือนนอนอยู่บนพื้นปกติไม่รู้สึกว่านอนอยู่ในน้ำ
อ่าใช่
อืมเขาทำแพแข็งแรงแข็งแรงดีอะ
แต่อีกจุดหนึ่งตรงนี้ไม่แน่ใจเพราะไม่เคยไปที่อื่นว่ามันเป็นไง ตรงที่ น้ำมันแรง
อืม
ที่น้ำแรงหน้าแพเราน้ำแรงก็ต้องใช้ก็อย่าลงเล่นแล้วกันนะดูอย่ามาแล้วก็คง
ใช่
ไม่มีใครเล่น
อืม
น้ำแรงมาก
น้ำมันเชี่ยวมาก
แต่เขาก็มีจุดเล่นน้ำของเขาให้อยู่นะอยู่ทางด้านหลังแพ เราก็ไปเล่นตรงนั้นได้ปลอดภัย ที่นี่มีเครื่องดื่มมีน้ำแข็งมีอะไรให้เราหมดเลยสามารถมาตัวเปล่าได้โดยที่ไม่ต้องเตรียมอะไรมาน้ำแข็งเขาก็ไม่แพงกระติกละ30คือกระตัก
อืม
คือแบบกระติกใหญ่มาก
กินทั้งคืน
กินได้ทั้งคืน แล้วก็มีฝูงปลาสำหรับคนชอบถ่ายรูปที่นี่ก็ถือว่าบรรยากาศดีในระดับหนึ่ง
ฝูงปลาน่ารักมาก
เอาล่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปล่องแพชมวิวกัน ก็เราก็คงจบทริปไว้แค่นี้
ถ้าชอบคลิปเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะที่ช่องกระต๊าก story
ครับแล้วดูกันว่าทริปหน้าเราจะไปไหนกันสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
Daughter of a son of a tailor, I pulled out my needle and thread to sew up the seams of time and moonbeams, like iris filling clouds overhead. It's more than a dream that I've taken to man. I have woven many a cloth.